สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาศิลปะของนักเรียนชั้นป .2 สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เราจะเรียนในเรื่องของบทเพลงสร้างสรรค์ ในเรื่องนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ จะมีเนื้อหาอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองมาติดตามในสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องบทเพลงสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆจะได้เรียนความหมายและความสำคัญของบทเพลงนะคะสำหรับบทเพลงที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็จะมีบทเพลงเป็นเพลงปลุกใจนะคะ แล้วก็เป็นเพลงสอนใจค่ะเด็กๆ เรามาดูในส่วนของความหมายและความสำคัญของบทเพลงกันก่อนค่ะเด็กๆ บทเพลงแต่ละบทเพลงนะคะ เขาจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป และบทเพลงนะคะ ในแต่ละบทเพลงเนี่ยยังแฝงข้อคิดต่างๆนะคะ ให้กับผู้ฟังอีกด้วยนะคะ ความสำคัญของบทเพลงที่มีต่อมนุษย์นะคะ เด็กๆดูข้อที่1เลย ในแต่ละบทเพลงเนี่ยเขาจะให้ข้อคิดที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ในบทเพลงเนี่ยก็ยังสร้างความคิดและจินตนาการให้กับผู้ร้องและก็ผู้ฟังอีกด้วย ข้อ3นะคะ เพลงเนี่ยจะสร้างความสุขและความสุนทรีให้แก่ผู้ร้องและผู้ฟัง เวลาเราร้องเพลงหรือฟังเพลงเนี่ยเราก็จะเกิดความสุขนะคะ ในขณะที่เราร้องหรือว่าเราฟังนั่นเอง ข้อที่4นะคะ เพลงยังสามารถช่วยปลุกใจสร้างความสามัคคีให้แก่คนในชาติได้ด้วยนะคะ ข้อที่5ช่วยขัดเกลาจิตใจ และข้อสุดท้ายนะคะ บทเพลงนะคะ จะช่วยผ่อนคลายความเครียดหรือว่าความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เวลาเราฟังเพลงในขณะที่เราเครียดหรือว่าเหนื่อยเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยหรือว่าหายเครียดนั่นเอง เรามาดูในเพลงปลุกใจกันก่อนนะคะ เด็กๆ เพลงปลุกใจคืออะไร เพลงปลุกใจก็คือเพลงที่มี ความคึกคัก ความฮึกเหิม ความเร้าใจนะคะ เขาจะมีจังหวะที่หนักแน่น เข้มแข็งนะคะ ในสมัยอดีตนะคะ เขาจะใช้เพลงปลุกใจเนี่ยบรรเลงก่อนที่จะไปออกศึกสงครามนะคะ เพื่อให้เหล่าทหารหรือแม่ทัพเนี่ยพอฟังเพลงแล้วรู้สึกความฮึกเหิม รู้สึกมีความกล้าหาญและรักชาตินะคะ ทั้งนี้ก็ยังสามารถช่วยสร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ตัวอย่างของเพลงปลุกใจนะคะ ที่ครูน้ำเอามาให้เด็กๆฟังกันค่ะ
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าคมเห็นไทยคงจะได้เห็นดี
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกใคร
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รางรุกใคร
แต่รักษาสิทธิอิสระของไทยใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย
เพลงที่จบไปนะคะก็คือเพลงรักเมืองไทยนะคะพอเวลาเราฟังเพลงนะคะเพลงรักเมืองไทยแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าเรารักประเทศมากขึ้นนะคะรู้สึกฮึกเหิมนะคะแล้วก็สร้างความสามัคคีให้กับเราชาวไทยด้วยเดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อเพลงสอนใจกันนะคะเด็กๆเพลงสอนใจนะคะจะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาที่ให้ความหมายแฝงข้อคิดแฝงคติสอนใจต่างๆเอาไว้นะคะคือนำเราสามารถที่จะนำข้อคิดหรือคติสอนใจเนี้ยที่อยู่ในบทเพลงนะคะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีความสนุกสนานนะคะทำให้เรารู้สึกบันเทิงแก่ผู้ฟังจนบางทีฟังแล้วเรารู้สึกอยากที่จะขยับร่างกายหรือว่าอยากที่จะเต้นตามไปด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะเพลงสอนใจที่ครูน้ำนะได้ให้เป็นตัวอย่างกับเด็กๆให้ฟังกันเลยค่ะ
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซ มงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
ค่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงข้ามถนนนะคะในเพลงข้ามถนนเนี่ยเราจะแฝงข้อคิดก็คือให้นักเรียนได้ระมัดระวังนะคะก่อนที่จะข้ามถนนก็จะต้องดูซ้ายดูขวานะคะไม่ให้มีรถแล้วจึงจะสามารถข้ามไปได้นะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะครูน้ำได้ฝากคำถามนะคะพัฒนากระบวนการคิดกับเด็กๆไว้3ข้อนะคะข้อ3ข้อนี้ให้เด็กๆนะคะเขียนโจทย์แล้วก็ตอบลงในสมุดของวิชาศิลปะของครูน้ำได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีสมุดนะคะเขียนในสมุดวาดรูปก็ได้ค่ะแล้วนำมาส่งนะคะในช่วงเปิดเทอมหรือใครจะถ่ายรูปนะคะส่งลงมาที่ห้องเรียนของตัวเองได้เลยค่ะเด็กๆแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะว่าครูน้ำจะมีเรื่องอะไรมาสอนเด็กๆนะคะจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำเดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ